สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ถนนพลับพลาชัย ซ้ายมือเป็นสถานีตำรวจขวามือเป็นวัดคณิกาผล
นี่คือวัดคณิกาพล พื้น
ตอนนี้เขากำลังทำทางอยู่
ช่วงบ่าย
วันที่ผมไปคือวันอาทิตย์
คนก็ไม่เยอะมากนะ
เงียบจนแปลกใจ
เรียกว่าน้อยเลยแหละ
ส่วนร้านที่ผมจะพาไปในวันนี้ เดี๋ยวตรงเข้าไปในตรอกอิสรานุภาพข้างหน้าเลยครับ ไปกันแบบมูนวอล์ก ตรอกนี้ของกินก็มากอยู่ มีร้านอาหารขายสองข้างทาง และมีอาหารเก่าแก่แบบโบราณ ที่รู้จักบ้างแล้วก็ไม่รู้จักบ้างเยอะแยะมากมาย หน้าตาก็ดูน่ากินทั้งนั้นเลย นอกจากของสดอาหารคาว ก็ยังมีขายพวกของตากแห้งด้วย มาเดินเล่นมาเดินดูกันได้นะ ตรอกนี้ถ้าเดินเข้ามากลางๆ ก็จะพบร้านขายกระดาษไหว้เจ้ากัน ติดติดกันหลายๆร้าน เรียกว่าเป็นดงขายกระดาษไหว้เจ้าก็ว่าได้ อันนี้น่าจะเป็นขนมโบราณคือมันโถหวานอะนะ ถ้าออกไปทางนู้นคือเยาวราชแล้ว แต่ร้านที่จะไปคือเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวมาเดินไม่ไกลก็จะเจอร้านนี้เลยครับ ร้านนี้อยู่ในตรอกเจริญชัยสอง
วุ้นลำไยวุ้นใบเตย
วุ้นโบราณ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย
แนะนำผมนิดหนึ่งครับมีวุ้นอะไรบ้าง
อืมเป็นนี่วุ้นใบเตย
วุ้นใบเตยก็จะใส่กับน้ำใบเตย
จ้าใส่น้ำใบเตยนี่
อ่าครับผม
แล้วก็วุ้นเก๊กฮวย
เก๊กฮวยก็ใส่กับน้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวย อันนี้น้ำเก๊กฮวย
อ่า
วุ้นลำไย
ลำไยกับน้ำลำไย
แล้วก็มีวุ้นลิ้นจี่
อืม
เดี๋ยวมาโชว์ให้ดู <laughs> โชว์อยู่
ลำไยคือมีเนื้อลำไยด้วยใช่ไหมครับ
มีเนื้อด้วยค่ะ
อืม
มีเนื้อ
ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆครับ แต่จะเรียกว่าเป็นร้านดังก็ว่าได้นะ หลายช่องเข้ามาถ่ายกัน
เป็นร้านแบบ บ้านๆนะธรรมดาธรรมดาเลย
ผมไม่เคยกิน ผมก็เลยมาลองครับ
ไอ้สีสีพวกนี้คือมีส่วนผสมของน้ำ
อ๋อเออเก๊กฮวย
น้ำมันใช่ไหมครับ
ก็ลงเนื้อเก๊กฮวยมั่งน้ำมั่ง
อืมเอาตัววุ้นคือหมายความว่าตัววุ้นมันจะก็จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติของมัน
อ่ากลิ่นเก๊กฮวย
อืม
กลิ่นเก๊กฮวยลำไยก็กลิ่นลำไยเขา ลิ้นจี่นี่ จะลงมะนาวหน่อย เนี่ยจะลงน้ำมะนาว
อ๋อใส่มะนาวเพิ่มให้มันเปรี้ยวนิดๆอ่ามันจะสดชื่น
มันจะอมเปรี้ยวหน่อยนะ อ่ามันจะ
ร้อนๆก็สดชื่น
<laughs> มะนาวแพงก็ต้องใส่นี่ใบเตย
น้ำวุ้นมีประมาณห้ารสชาติ แล้วตัววุ้นที่ร้านก็ทำให้มีรสชาติของน้ำนั้นๆด้วย
ร้อนๆจะได้สดชื่นนะ มาเดินเล่นแถวๆนี้ก็แวะดูครับ เสื้อแบบ ยุค โบราณนะ ไม่รู้จะเรียกว่าวินเทจหรืออะไรดี แต่สวยอะ
เสื้อนี่ลายโบราณจริงๆ ถ้าชอบสไตล์นี้ลองมาดูนะครับ มีเหลือให้เลือกไม่เยอะหรอก
เลยค่ะ
แต่ก็ดั้งเดิม
ร้านนี้จริงๆถือเป็นร้านดังนะเนี่ยมีคนมาถ่ายเยอะมากเลยนะเนี่ย ช่องดังๆมาถ่ายเยอะมากนะ
อันนี้น้ำใบเตย
อืมนี่ก็เกิด
อืม
ผมลองสั่งน้ำลิ้นจี่มา ที่หน้าร้านมีเก้าอี้ให้นั่งได้
น้ำลิ้นจี่
ผมก็เลยนั่งกินที่หน้าร้าน
ลิ้นจี่เป็นลูก ร้อนๆนี่สดชื่นมาก เดินเล่นนี่สบายเลย
รสชาติก็คือน้ำลิ้นจี่ครับ แต่ไม่ได้หวานมากนะ หวานนิดเปรี้ยวหน่อย
นี่เป็นเนื้อวุ้น
เย็นๆสดชื่น
เส้นๆ
เหมาะกับอากาศร้อนมาก ดูดเข้าไปแล้วเจอวุ้นกรึบๆ อร่อยดี
เดี๋ยวผมถามนิดนึงครับร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เอ่อเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
เก็บ เจ็ดโมงเช้าหกโมงก็เก็บ
เก็บหกโมงเย็น
ก็เออใช่ใช่ประมาณประมาณหกโมงเย็น
อ่าขายทุกวันไม่มีวันหยุด
ก็มันถ้าไม่มีธุระก็พระก็ขาย
อ่า อ่าก็คือขายทุกวันไม่มีวันหยุดถ้านอกจากติดธุระ
อ่า อ่า
ครับผมตรงนี้เปิดมาประมาณสัก
ปีหกหนึ่ง
ก็ประมาณสักเจ็ดปีขอบคุณนะครับ
จ้าขอบคุณ มามาแวะทาน
แวะมาลองดูกันได้ มาเดินเล่นนะมาแวะกินได้
เอาให้ได้เอาให้ดังนะ
ครับผม
ถ้วยละ ยี่สิบห้า บาท ทุกรส ร้านเปิดทุกวัน เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น แผนที่จะใส่ไว้ให้ด้านล่าง กดที่คำอธิบาย สาม จุดเพิ่มเติมดูได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนเห็นร้านมากขึ้นเยอะๆ ร้านจะได้อยู่กับเราไปอีกนานๆ สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตาม สัปดาห์นี้ทุกๆคน ขอบคุณที่รับชม